ที่หนองคาย หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตหนองคายนะครับสามารถตรวจยึดยาบ้าได้อีก3ล้านเม็ดนะครับบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงอยู่ที่ตำบลหาดคำอำเภอเมืองครับ พลเรือเอกจิรพงษ์ว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านเป็นประธานการแถลงข่าวการจับกุมขบวนการลักลอบขนยาบ้ารวมทั้งหมด3ล้านเม็ดนะครับบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่วัดสายทองบ้านหาดคำตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับโดยมีพลเรือตรีณรงค์เอมดีผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงร่วมแถลงข่าวด้วย เหตุการณ์จับกุมครั้งนี้นะครับสืบเนื่องจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับได้รับแจ้งว่าจะมีการนำเข้ายาบ้ามาในราชอาณาจักรบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง แถวแถววัดสายทองบ้านหาดคำตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ เจ้าหน้าที่รู้ข่าวแล้วก็ได้จัดชุดปฏิบัติการนะครับเข้าไปเฝ้าสำรวจพื้นที่จัดกำลังซุ่มตรวจเลยนะครับแล้วก็ประสานหน่วยงานความมั่นคงเตรียมพร้อมครับ แล้วก็มีการสนับสนุนกำลังมานะครับแบ่งกำลังเป็น2ชุดได้แก่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงปลายเขื่อนบ้านหาดคำแล้วก็ริมฝั่งวัดสายทอง ทีนี้พอเจ้าหน้าที่รออยู่แล้ว2ชุดตรงนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ยินเสียงเรือกีบเพลายาวเนี่ยนะครับแล่นมาจากฝั่งสปป.ลาวเข้ามาจอดริมตลิ่งแม่น้ำโขง เสร็จแล้วแอบสังเกตอยู่ก็เห็นว่ามีกลุ่มคนเนี่ยนะครับช่วยกันยกวัตถุต้องสงสัยขึ้นมาวางเอาไว้บนฝั่งบริเวณวัดสายทอง เจ้าหน้าที่เห็นแล้วมั่นใจแล้วนะครับว่าน่าจะขนยากันแล้วตามข่าวที่มาเจ้าหน้าที่จึงเข้าแสดงตัวขอตรวจสอบ
อืม
แต่ปรากฏว่า คนที่ขนยามา อาศัยความคุ้นเคยในพื้นที่เนี่ยนะครับวิ่งหลบหนีไปครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะครับพบว่าเป็นยาบ้า10กระสอบเลยนะครับรวมประมาณ3ล้านเม็ด เจ้าตัวขนหนีไปแล้วทิ้งเรือเอาไว้ฮะเป็นกีบเพลายาวจำนวน1ลำเจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดเรือเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำของกลางทั้งหมดนะครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองหนองคายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อืม
ตรงนี้ก็ไม่น้อยนะครับ3ล้านเม็ดนะครับ